โค้ชยูริเป็นคนหนึ่งนะคะที่หน้าเนี่ยอาจจะดูดุนะถ้าทำหน้านิ่งๆ แล้วหลายคนนะคะก็รู้สึกว่าโค้ชยูริมีภาพลักษณ์ที่ดูเข้าถึงยากนะคะ น่าจะคุยด้วยยากทำให้การมาทำออนไลน์ของโค้ชยูริในช่วงแรกๆ มีคนดูคลิปแต่ว่าไม่ค่อยมี engagement นะคะ หรือว่าไม่ค่อยมีคนเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าไลฟ์หรือว่าแชร์ให้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเลยทำให้คลิปดีๆ ที่มีคุณภาพนะคะ มันเข้าไม่ถึงผู้คนค่ะ จนกระทั่งโค้ชยูริได้รู้ความลับของการทำ viral clip ค่ะโค้ชยูริก็เลยได้ลองทำ viral แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Target คนที่เข้ามาก็ไม่ใช่คนที่เราอยากได้มาเป็นลูกค้าของเราค่ะจนโค้ชยูรินะคะได้ศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็เรียนรู้เรื่องของ branding ค่ะ เลยเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราสามารถเอาหลักคิดของการทำ viral clip มาสร้างตัวตนของเราค่ะ มาปรับในการทำคลิปในสายสร้างตัวตนแบบเราๆค่ะ จนโค้ชยูรินะคะ ก็ได้สร้าง viral clip ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด แล้วก็ viral clip จากร้อยบาทสู่ร้อยล้านนะคะ ซึ่ง สอง คลิปนี้นะคะ เป็น สอง คลิปที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกเข้าถึงโค้ชยูริได้มากขึ้น แล้วก็รู้ว่าโค้ชยูริก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้เป็นคนที่เข้าถึงยากเลย แล้วก็เป็นคนที่เคยผ่านชีวิตผ่านความยากลำบากมาเหมือนคนอื่นเหมือนเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่โค้ชยูริอยากจะบอกก็คือ ความสำคัญของการสร้างภาพลักษณ์ภาพจำค่ะ ที่คุณอยากให้คนจดจำของคุณ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเขียนเรื่องราวชีวิตของคุณแบบไหน คุณสื่อมันออกมายังไง โค้ชยูริจึงได้ทำคอร์สเปลี่ยน viral clip เป็นบัญชีเงินล้านนะคะ ซึ่งเป็นคอร์สที่ตกผลึกมาจากประสบการณ์ของตัวเอง หลังจากได้ลองทำ viral clip แบบปกตินะคะ กับการปรับเอาหลักการการทำ viral clip เนี่ยมาในรูปแบบของการสื่อสารสร้างตัวตนให้คนจดจำภาพลักษณ์ของเรานะคะ และสิ่งนั้นล่ะค่ะ มันทำให้รายได้ของโค้ชยูริบนโลกออนไลน์โตขึ้นแบบก้าวกระโดดภายในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง เดือนค่ะ วันนี้นะ ถ้าคุณอยากรู้ความลับนั้นนะคะ โค้ชยูริสอนทั้งหมดไว้ในคอร์สเปลี่ยน viral clip ให้เป็นบัญชีเงินล้าน สามารถติดต่อมาสอบถามรายละเอียดทักมาได้ที่ ไลน์ แอด coachyuri นะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดและขอโปรโมชั่นราคาดีๆได้เลยค่ะ วันนี้โค้ชยูริฝากไว้แค่นี้นะคะ โค้ชยูริไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย